นี่มาดูงานเพลินงานพื้น งานพื้นงานพื้นโอ้ กำลังลูบน้ำอยู่ ไม่ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วย นี่กันชนรองพื้นไปแล้ว เฮ้ยช่างอ๋องทำอะไรช่างอ๋อง ช่างอ๋องทำอะไร โอ้ซ่อม ซ่อมโอ้นั่นมี ฝาโปรงหน้าด้วย โปรงหน้า ไป แก้วอู้นี่กำลัง ทำกันชน กันชนหน้าป่ะเนี่ยอ๋อกันชนหน้า ชนหน้า ทำไรทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ โอ้นี่งานแผง มาด้า เอาโตโยต้าดีกว่า ฝั่งนั้นก็ทำแล้ว เริ่มทำงานโปรก็จะประมาณนี้อะไรนะ ไม่ YouTube ลง YouTube ลง YouTube ไปกดดูนะช่องMANA channel จะเห็น ในช่องใช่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  เข้าไปดูได้เลย ไลค์กดแชร์ด้วย นี่ สาวน้อย <laughs> เดี๋ยวนี้กำลัง พื้นขึ้นมานะครับประมาณนี้ อีกคันหนึ่งของคัน งานเราก็จะเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ห้องพ่น กำลังเตรียมพ่นช่างเร กำลังเตรียมพ่น เตรียมงานพ่นนะครับเดี๋ยวห้องพ่น ก็จะมาตรฐานหน่อยนะครับมาตรฐานมี ระบบดูดอากาศ มีอินฟราเรดนะครับที่ครับอินฟราเรด ไว้อบ สีครับ นี่อันนี้งานรอบคันนะฮะ รอบคัน ก็จะประมาณนี้ นะครับ พ่นโดยช่างเล่ เล่มึกเลยเนาะ นี่พ่นอะไรเนี่ย พ่นพื้นป่ะ
พ่นกระจก
พ่น กำลังทำนะครับชิ้นงาน ช่างเรของเรา ครับ กำลังพ่น ลองพื้นก่อน ครับ ช่างพ่นเราก็จะมีสองคน กันเนี่ย อันนี้ก็เริ่ม พ่นหน้า แผงหน้านะครับ รถ วีโก้ แผงหน้าพ่นแผงหน้าเรียบร้อยแล้วอันนี้ ดูช่างปลายก่อนช่างปลายทำอะไรช่างปลาย อ๋อ คันเมื่อเช้าเนี่ย หมูกำลังมุดแล้วมุดหมูแล้วมุดแล้วหมูมุดแล้ว ช่างปลายกำลังแป๊บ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 
พี่มาจะทำอะไรอะคะ
หมูไปเปิดดูในช่องMANA channel นะหมูนะจะเจอที่ YouTube นะหมู ใช่ทั่วโลกแล้วเนี่ยทั่วโลกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ปลายพระเอกปลายอ้าวช่างปลาย